แมวนอนอาบแดดอยู่ อืม ตรงนู้นก็มีคนกำลังพยายามเล่นจักรยานอยู่
แมวแมว แมวแมว
ร้องร้องแมวร้องยังไง
แมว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 เมียว
หมาร้องไง หมาร้องไง เสือร้องยังไง กบร้องไง กบร้องกบกบเหรอเป็ดอะเป็ดร้องไง
ใช่ เป็ดอาบน้ำในโถเป็ดอาบน้ำ
โอ้ถ้าเป็ดต้องร้องเป็ดอาบน้ำในคลองปูอะปูร้องไง
แต่ปูมาตะดำทอแดสิสิงอิงออยทงลงทงแดทาโอ้ยฮะเฮเฮเฮกลับไป
<laughs> ไปอ๋อแล้วลิงอะลิงร้องไง
ดิงดิงดิงโอ้ดิงเด็กอยากอยากเจียก
โอ้ย
เจียก
โอ้ยังได้เจ๊ยกๆนะมาเป็นเพลงหมดเลย
มา ไปจ้ะ แมวอ่ะ ขอจับแมวอันนี้ได้ไหม
อืม อย่าจับเลยมันนอนเล่นอยู่เนี่ยปล่อยมันนอนเถอะ มันนอนสบายมันนอนอาบแดดอยู่
วิวิอะไรเนี่ย
นี่จันจิขี่ได้เองแล้ว
เอ๊ะมาที่
เก่งจังเลยจันจิขี่ได้แล้ว นี่จักรยานซื้อมาเมื่อวานวันนี้ขี่ได้แล้ว
วิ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 
<laughs>
จีจะจะตกหมดเลยจะจีวิวิวิเลย
เก่ง แม่เข็นไม่กี่ทีจันจิขี่ได้แล้วโอ
วิวิวิ
้
วิ
<laughs>
สนุกมากเลยอ่ะ
เก่ง อืมเก่งอ่ะ ไป ปั่นเลย
วายวายแม่
แมว กลัวแมวเหรอ
แมว
โอ้นี่วันที่สองปั่นเป็นแล้ววันแรกแม่เข็นให้
แมวจะ จะติดไปเป็นไหมแมว
นี่แมว แมว แมวไปกินอาหารแมวแถวบ้านเราด้วยเนี่ยตัวเนี้ย
อะไรตัวเนี้ย
อืม
วิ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  อะไรแมวมาดู เฮ้ย
ฮึบ เอาดิ
เฮ้ย
แมวตามมา
อะไร
แมวมันตามมา แมวมันอยากเล่นด้วยไปดิปั่นได้ไหม
อะไร แบบไม่ได้
ฮึบ เอาฮึบ ช่วยส่งอ่ะ ช่วยส่งอ่ะ ปึ้มไปได้เปล่า
ไม่ได้
เอาฮึบเอาถอยหลังก่อนเออพี่รักส่งโอ้ถอยหลังก่อนแล้วค่อยไป เก่งอะเนี่ย แล้วอีกหน่อยก็ปั่นได้แล้ว โอ้นี่วันแรกนะเนี่ยเมื่อวานนะไม่ได้ปั่น โอ้ เมื่อวานประกอบเข็นเล่นนิดหน่อยอะไรอะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอ อะไร มีอะไรมีอะไรเกิดขึ้น
จะตีตัวตกตกใจเลย
โอ้ ยนึกว่าเจอตัวอะไรโถเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ทำไงดีไปไม่ได้ อ๋อ ถอยหลังก่อนเหรอ ถอยหลังก่อน แล้วไงต่อ ปั่นถอยหลัง เอ้ย ระวังตก <laughs> ตกทำไงอ่ะ ปั่นถอยหลังนั่นน่ะ
อุ้ย